ต้องหัดเลย
ต้อนรับสู่ ROV
support กึ่ง fighter ไปสวัสดีทุกคนเด้อเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ
ไปด้วยกัน
Yes, I am the big green giant.
มาช่วงนี้ supporter น่าสิพากันเฮ็ดงานอยู่
Careful, this is an active rock slide area.
เสียไปใส่ละ ดู เดี๋ยวไปหาเอลสูก่อน
Someone throw me a rolling rock.
มันหาย เฮ้ย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
<laughs> แว้นหิว แว้นหิว เห็นบ่ว่างั้นนี่
I'll grind you into dust.
ศัตรูเลน
แว้นหิวจัด
Dark หายไปแล้ว
สงสัยว่าท่านได้กินข้าวเที่ยง
Yes, I am the big green giant.
Dragon and Slayer have appeared.
Rampage! Water bass.
ไถไปคนอีแม่โพดเมื่อวานคันแชร์แล้วสิได้เหรียญตีต้องส่งเลขให้บ่
Our
<laughs> หมายถึงคนที่มีกระเป๋าไอ้เมตามาครั้งแรกนะที่แบบไปสมัครมาใหม่ใจเย็นๆไอ้ <laughs> ไอ้ใจเย็นไอ้
It's
<laughs> ช่วงนี้กำลังสร้างให้เหรียญมันมีมูลค่าอยู่นะทุกคน ผู้ใดถือของไว้หลายนะบ่ได้เกิดประโยชน์แค่ช่วงแค่แบบว่าแลกของรางวัลนะอนาคต
Run, Pex.
อาจจะแบบว่าเหรียญอาจจะมีมูลค่ามากกว่าหรือเท่ากับเหรียญอีเธอเรียมก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวสิบอกให้ <laughs> หัวเราะ ทันบ่เฮา บ่ทันติ
Enemy invading jungle.
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยมันมาแล้วคิวเลนมาคิวเลนมาคิวเลนมา โอ้โอ้ สมน้ำหน้ามันหิว โอ้โห ตายนั่นตายบ่แวน แวนตายบ่แวนนิดเดียวนึงแวนในพุ่มเหรอวะน่ะแวนนิดเดียวนึง
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
<laughs> สวัสดี8 ล้านคนดูด้วย แวนหาย หิวจัด
The iron defense line has disappeared.
ไม่เห็นจริงเด้
Send in the ballista.
Someone throw me a rolling
Enemy invading jungle.
พอได้อยู่มังกรหันเนี่ย มันมาละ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 
Can't stop me. Can't stop me.
อุ๊ยมีตัวหลังมีตัวหลัง มีตัวในพุ่มตัวหนึ่งอ่ะ นี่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 
The Slayer Lane Tower is under attack.
ได้ไหมเอลซูสวย
Incredible!
แอดมินหายไปใส่รอสาวติแม่นแล้ววะแม่นบ่บุ ไอเบรกเที่ยงติพักกินข้าวอยู่บ่ สวัสดีเด้อ6 ล้านคนดู คอมเมนต์นะคะคุยทักทายกันได้เด้อทุกคน เดี๋ยวคันอ่านบ่ทันไปอ่านย้อนหลังทุกคอมเมนต์นะ
An enemy has been defeated. Our Dragon Lane Tower is under attack.
อุ้ยอุ้ย มันเข้าป้อม ออกไป ออกไป ตายตาย มีอยู่2ตัว อุ้ยแวนยิงฟรี
Shut down.
อื้อหือ
An ally has been defeated.
เกินไปละ เกินไปแล้วเดอะแฟต นอนพักค่ะแม่เฮ็ดงานเจ้าของนี่ล่ะติ <laughs> เออ พักผ่อนพักผ่อนช่วงเบรกช่วงเบรก
Is under attack.
เฮ็ดแล้วไวก็ได้กลับไวแม่นบ่ของเจ้าของ
Who can stop me? I'll grind you into dust.
Our middle lane tower is under attack.
เป็น The Flash
Yes, I am the big green giant.
ขอเคลียร์บนก่อนเด้อ คีบเข้าบ้าน
An enemy has been defeated.
Flex
Our middle lane tower is under attack. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
HP is low. Back to base.
แวนการ์ด
Someone throw me a rolling rock.
ฝั่งนั้นเริ่มเหลืองละ
Your team has destroyed a tower. Dragon and Slayer have evolved. An enemy has been defeated.
ค่อยตายค่อยตาย
Ally has been defeated.
แม่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ถือตัง
Your team has destroyed a tower.
เออ ธรรมดาล่ะธุรกิจครอบครัวเป็นจั่งซั้นล่ะ <laughs>
I'll grind you into dust.
An enemy has been defeated.
Can't stop me.
โอ้โอ คนคลิปเข้า คนคลิปเข้า
An enemy has been defeated.
ข่อย แพนด้าเกิดแล้ว
I am the big green giant.
แพนด้าไล่ทุบหลังฮัดแล้วตอนนี้
Boulder Bash!
สวัสดีเด้อสีร้านคนดู
Careful, this is an active rock slide area.
ทันบ่ทันอยู่ ทันอยู่เดอะแฟตมาบน
Holy Dragon Amazing!
อุ้ย
An enemy has been defeated.
นกมานกมา ออกกลาง มันลอยๆออกกลางละ
Your tower has been destroyed. Enemy invading Enemy ultimate.
เฮ้ยนิดเดียว ตายเฮ้ยบ่ตายอีก บ่ตายอีก บ่ตายอีก
Shut down.
เฮ้ย
Double kill.
ได้บ้าง 4-5 หลัก เมื่อไหร่จะขึ้น 6 หลักหน้าติ <laughs> ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้ว <laughs> ใกล้อยู่ใกล้แล้ว แม่บอกว่าตามอายุ โอ้ยเดอะแฟตเดอะแฟตโอ้ยนิดเดียว
An enemy has been defeated.
จักหน่อยสิได้ฮอด7หลัก8หลักพู้นล่ะ เอาดากบ่เปิดดากท่า
I am the big green giant.
ทันบ่ เดี๋ยวไปโซนให้ เหมือนจะไม่ทันมันมาแหละ มันมาแหละ
This is an active rock slide area. Rampage! Can't stop me!
เฮ้ยโอ้โหเอลซูโดนดักพุ่ม
Has been defeated. Bloodbath. Ultimate. Dominating.
อืม
An ally has been defeated.
ทุบก็โดน อีก
Your tower has been destroyed.
ฉันจะตีป้อมแตกไหม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เคลียร์ครีปเลนมังกรที
นกกำลังโซนเอาดากเด้อ อยู่ล่างสี่ กำลังโซนเอาดาก
รวมตัว รวมตัว
I am the big green giant.
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ยแพนด้าโดนแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
อือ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 
Shut down.
อือ อีแม่น่าสิตั้งแบบว่าแอดมินสตรีมเกมได้ผมไปเจอม้าเพจเดียวสตรีม5คน เพจ เฟซ <laughs> สตรีม5
Someone throw me a rolling rock.
คน โอ้ยเอาละ <laughs> เขาสิหลงเพจว่าเพจผู้ใด อันนั้นมันต้องเป็นเหมือน สิว่าจั่งใดล่ะฮึ มันเหมือนแบบบริษัทไปเลยอะ
Careful, this is an active rockslide area.
เหมือนแบบเขา ถ้าเขาเฮ็ดแบบนั้นนั่นคือเขาเฮ็ดธุรกิจ อยู่นี่เบิดเลย4คน ว้าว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 
An ally has been defeated.
แพนด้าทุบได้ ไปต่อ
I'll grind you into dust.
Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Bloodbath. An ally has been defeated.
ไอ้นี่เข้าบ้าน
Our base tower is under attack. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
มันลอยเข้าบ้าน <laughs>
Yes, I am the big green giant.
ไป เมื่อวานนี่หลายเกมอยู่เดะ <laughs> เล่นหลายเกมอยู่ รู้สึกว่าสิแพ้อยู่3เกมนี่ละมั้ง2เกมหรือ3เกมเนี่ย2เกม เบิ่งดูสิขึ้นคอน ขึ้นคอนนำเขาได้บ่ อิแม่เกมเมอร์ผู้ซึ่งไม่เคยแตะคอน
Someone throw me a rolling rock.
ไหว
An enemy has been defeated. Dominating.
นกมา นกมา
Your team has destroyed a tower.
มันไปอีกแล้ว
Careful,
มันไปอีก แล้วพุ่นน่ะบน
this is an active rock slide area.
ไปอีกแล้ว กลับบ้านก่อน คักหลายเด้อล่ะเด้มาแล้วลูกจ๋าเด้ตามเวลาที่แม่นัดไว้มาเก็บดาวที่หนูอยากได้มาเร็ว
I'll grind you into dust.
<laughs> มา แม่ชิ <laughs> เออ ผู้ติดตามคนแรกมาแล้วอ่ะติสวัสดีจูเนียร์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> จูเนียร์เข้ามาเราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะโอ้โซนเอาดากเขา โซนเอาดาก
Yes, I am the big green giant.
ไปจ้าไป
Flex those. Can't stop me.
The Fat The Fat
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ยนกนกนก
Down. Legendary.
ดันเลยติไป มันมีแต่แวนดอก ครับว่า ติ
Someone throw me a rolling rock.
อ้าวดันมันกลับหลังเฮ็ดหยัง
ระวัง Dark Slayer
ไปละ คลิปดันสูงมาก เขากลับไปเคลียร์คลิปก่อนปะ สวัสดี7 ล้านคนดู รอตายเกิด400วะติ
I'll grind you into dust.
มันรวมกลาง หายไปแล้ว มันดักน่าสิดักพุ่มเอลสู้ เอลสู้
An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. Legendary. Incredible.
ว้าว
An enemy has been defeated.
มีตาย เกิดอีกวะ
Double kill.
ไปเฮาที่นี่ ตาหน้าผมเล่นด้วยสันวะ
Fabulous.
เออ
Someone throw me a Roman
ออกเลย ออกเลยก็ได้ได้ยืนให้ อือ จ้ะ คน <laughs> ทำงานที่เรารักกันเถอะวันนี้ไปทำงาน ตั้งใจทำงานจะได้กลับบ้านเร็วๆ <laughs>